ทำเอาขาเผือกหูผึ่งกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อทางเจ๊ปองอัญชลีไพรีรักษ์นะครับออกมาฝากเรื่องไปถึงพี่หนุ่มกรรชัยและก็บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นของขวัญให้พี่หนุ่มกรรชัยแล้วกันโดยเจ๊ปองบอกว่าเผื่อฟ้องแล้วจะชนะ ในเพจอรรถรสครับมีการเขียนข้อความเอาไว้นะครับว่าเลื่อนฟีด YouTube ไปเจอรายการมัลลิกาโชว์ อี พี ยี่สิบเก้า กันยายนช่วงท้ายรายการพี่ปองอัญชลีพูดถึงครอบครัวนางหนึ่งแบบฟังแล้วถึงขั้นแบบอุ๊ยตายแล้วพี่ปองเล่าในรายการบอกฝากเรื่องนี้ให้คุณกรรชัยเรื่องหนึ่งถือเป็นของขวัญผัวเมียคู่นี้ฝ่ายชายเป็นลูกของภรรยาเบอร์สองตระกูลใหญ่เขาให้ใช้แค่นามสกุลแต่ไม่ได้ให้มรดกอะไรมากได้บ้านหลังหนึ่งกับค่าใช้จ่ายเล็กน้อยพออยู่พอกินส่วนที่ดินมรดกที่เขามีกันเยอะมากเขาไม่ได้ให้ฝ่ายหญิงแต่งไปเพราะนึกว่ารวยเห็นว่านามสกุลดีนึกว่าเคลือบทองแต่ที่ไหนได้มันเป็นทองชุบพี่ปองเล่าต่ออีกนะครับว่าผัวเมียคู่นี้ติดการพนันทั้งคู่จนต้องยืมเงินคนโน้นคนนี้ไปทั่วตระกูลใหญ่เขาเลยออกตัวแรงว่าแกใช้นามสกุลนะแต่แกไม่ใช่พวกเราเพราะฉะนั้นแกบอกเมียแกด้วยว่าอย่ามานั่งนับของของเราที่ออกไปเที่ยวแถลงข่าวว่าเรามีนั่นเรามีนี่แล้วให้เพื่อนไปตามหาแล้วไม่มีว่าโดนยึดหมดทั้งๆที่จริงแล้วมันไม่ได้โดนยึดหมดมันไม่เคยมีเลยเขาไม่เคยให้โดยพี่ปองบอกว่าตนนั้นไปเจอครอบครัวนี้มาเขาเล่าให้ฟังหมดเลยวันเนี้ยปลอมเขาเล่าแบบหมดเปลือก ขณะเดียวกันครับเพจอรรถรสยังบอกด้วยนะครับว่าฉันรู้ว่าพวกแกรู้ว่าเขาหมายถึงใครแต่เราละไว้ในฐานที่เข้าใจกันนะใดๆข่าวที่หลุดออกมาตรงๆนะญาติเขานี่แหละที่ออกมาเล่าให้ฟังเพราะเขาไม่โอเคกับนางเอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมรอติดตามกันต่อไปแล้วกันครับว่าสองผัวเมียที่พี่ปองพูดถึงจะเป็นใครแล้วสิ่งที่พี่ปองพูดออกมาวันนี้จะทำให้พี่หนุ่มกรรชัยฟ้องชนะหรือไม่รอติดตามครับ